แผนที่จักรวรรดิสยามในปีค.ศ. 1800 ในยุคปลายสมัยรัชกาลพระเจ้ากรุงธน ต้นรัชกาลที่ 1 เป็นจุดสูงสุดของยุคความรุ่งโรจน์ของสยาม ครอบคลุมกัมพูชา ลาว ทางตอนใต้ของเวียดนาม จนถึงคาบสมุทรมาเลเซียส่วนใหญ่ แผนที่จัดทำขึ้นโดยชาวต่างชาติ โดยใช้คำว่า Empire หรือจักรวรรดิแทนใช้คำว่า Kingdom เช่นเดียวกับกรุงศรีอยุธยาที่ใช้คำว่า Empire ส่วนคนไทยนิยมเรียกทุกอย่างว่า Kingdom ตามชื่อประเทศไทย ในปัจจุบันว่า Kingdom of Thailand หรือแปลตรงตัวก็คือ Kingdom แปลว่าอาณาจักร คอมเมนต์คนไทยบอกว่าผู้จัดทำแผนที่คือโจเซฟ วิลสัน ลาวลี่ ซึ่งเป็นชาวอังกฤษประมาณปีค.ศ. 1857 ถึง 1867
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับ วันนี้มาชมเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของชนชาติไทยชนชาติสยามในอดีต ซึ่งเราถูกเรียกว่า Empire จักรวรรดิสยาม ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะเรียกว่าอาณาจักรสยาม แต่ฝรั่งเขาให้เกียรติเราเลยนะครับ โดยใช้คำว่า Empire ซึ่งแปลว่าจักรวรรดิซึ่งมีความยิ่งใหญ่กว่าคำว่า Kingdom หรืออาณาจักร คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำเรื่องราวของแผนที่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งก็ถือว่ายิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าแฟนๆได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแอดไปดูแผนที่ของพระเจ้าตากสินสมัยกรุงธนบุรียิ่งใหญ่มาก วันนี้ผมก็ได้แผนที่ของสมัยกรุงธนบุรี สมัยพระเจ้าตากยิ่งใหญ่จริงๆท่านผู้ชม เป็นแผนที่ของจักรวรรดิสยามในปีค.ศ. 1800 ในยุคปลายสมัยรัชกาลกรุงธนบุรี ต้นรัชกาลที่ 1 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของยุครุ่งโรจน์ของสยาม ครอบคลุมกัมพูชา ลาว และก็ทางตอนใต้ของเวียดนาม จนถึงคาบสมุทรมาเลเซียส่วนใหญ่ แผนที่จัดทำขึ้นโดยชาวต่างชาติ โดยใช้คำว่า Empire หรือจักรวรรดิแทนที่จะใช้คำว่า Kingdom เช่นเดียวกับกรุงศรีอยุธยาที่ใช้คำว่า Empire ส่วนคนไทยนิยมเรียกทุกอย่างเลยว่า Kingdom ตามชื่อของประเทศไทยในปัจจุบัน Kingdom of Thailand หรือแปลตรงตัวก็คือ Kingdom แปลว่าอาณาจักร แต่ชาวต่างชาติให้เกียรติมากเลยนะครับ ใช้คำว่า Empire หรือจักรวรรดิ เมื่อพิจารณาจากแผนที่ผมเข้าใจเลยว่าท่านผู้ชม ว่าแผนที่ของจักรวรรดิสยามเนี่ยก็คือ จุดที่เป็นสีเหลืองเข้มๆนะครับ ดูทางตอนเหนือ เราดินแดนเราไปไกลมากนะครับ ทางตะวันออกยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับประเทศลาวทั้งประเทศเป็นของจักรวรรดิสยาม และทางตอนใต้ของเวียดนามก็เป็นของจักรวรรดิสยาม ทางกัมพูชาเขมรหมดเลยนะครับทั้งประเทศ เป็นของจักรวรรดิสยาม พอมาทางตอนใต้ท่านผู้ชมจะเห็นว่า มาลายูนี่เกือบหมดเลยนะครับเหลือนิดเดียว ทางฝั่งตะวันตก ตรงทวายตะนาวศรีก็เป็นของจักรวรรดิสยาม ยิ่งใหญ่ไพศาลจริงๆท่านผู้ชม นี่คือความแข็งแกร่ง ของบรรพบุรุษไทยในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ ขุนศึกทหาร ไพร่ฟ้าประชาชนความแข็งแกร่งทางด้านการทหาร ความแข็งแกร่งทางด้านการเมืองการปกครองทางเศรษฐกิจสังคมทำให้จักรวรรดิสยามสามารถที่จะแผ่อิทธิพล การเมืองการปกครอง ไม่ว่าจะเป็นไปทางทิศตะวันตก ทิศตะวันออกทิศใต้ทิศเหนือกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆท่านผู้ชมในยุค สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี สมัยพระเจ้าตากสินแล้วก็ต้นรัชกาลที่หนึ่ง ท่านผู้ชมเห็นแผนที่นี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับรู้สึกคึกคัก รู้สึกหยิ่งลำพองใจภูมิใจในความเป็นสยามในความเป็นไทยบ้างหรือเปล่า เมื่ออดีตเราเคยรุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ปัจจุบันอนาคต เราจะช่วยกันรักษาผืนแผ่นดินไทยชาติไทย ทำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นการเมืองการปกครองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทย เหมือนที่จีนเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาสามารถสร้างความรุ่งโรจน์สร้างเศรษฐกิจ จะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้วไทยเองก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ที่ทำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือโพสต์มาได้ ต่อไปนี้จะเป็นข้อคิดความเห็นของคนที่ได้ดูแผนที่ฉบับนี้ ว่ามีความรู้สึกเป็นอย่างไร ความคิดเห็นที่หนึ่งบอกว่าผู้จัดทำแผนที่นี้คือ โจเซฟ วิลสัน ลารี ซึ่งเป็นชาวอังกฤษประมาณปีค.ศ. 1857 ถึง 1867 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรเป็นเมืองขึ้น หรือเมืองในปกครองของสยามตั้งแต่สมัยสามพระยาแห่งกรุงศรีอยุธยาตอนต้นจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นเวลายาวนานถึง 432 ปีจึงถูกฝรั่งเศสนักล่าอาณานิคม มายึดเอาไปจากสยาม มีคนกดถูกใจไป 32 ครั้ง เม้นต่อมาบอกว่าบางส่วนของกัมพูชาเคยเป็นของ ไทย เคลมมั่งสะใจมีคนกดถูกใจไป 41 ครั้ง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยหรือราชอาณาจักรสยามทำให้เรารู้ว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่เราเป็นชาติอารยะมาตั้งแต่โบราณกาล รักกันไว้สามัคคีกันไว้เพื่อลูกหลานไทยจะได้สืบสานไปในภายภาคหน้า คิดดีต่อบ้านเมืองต่อสถาบันทั้งสาม ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เม้นต่อมาบอกว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จะ ไปเอาดินแดนที่เสียไปคืน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นหลังต้องยอมเสียแผ่นดินมากมายเพื่อความอยู่รอดของตนยอมเสียแขนขาเสียแผ่นดิน ช่างน่าหดหู่ยิ่งนักเป็นไทยที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นให้กับใครน่าภูมิใจยิ่งนัก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เอามาก็ดูแลไม่ได้เพราะการเมืองเศรษฐกิจยังคงมีการสร้างความแตกแยกมากมายไม่สงบสุขง่ายๆแน่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าดูแล้วก็รู้สึกเสียดาย แต่จริงๆไม่ควรเสียดายเหลือเท่าไหร่ก็รักษาไว้ ให้มันอยู่อย่างดีที่สุด ให้มีความสามัคคีกันอย่างดีที่สุด สมัครสมานกลมเกลียวกันอย่างดีที่สุด รักษาแผ่นดินที่เหลือไว้อย่าให้มันลดน้อยลงไปอีกเท่านั้นก็ดีที่สุดแล้ว ในยุคนี้ไม่ต้องคำนึงถึงไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวอันธพาลสมัยก่อนหรอกมันผ่านไปแล้วทำขณะนี้ให้ดีที่สุดช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของชาติ รักษาผลประโยชน์ของคนไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าให้เขมรดูเลยว่าเขมรเป็นของไทยมาก่อนเหิมเกริมนัก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าถ้าสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นหลายประเทศทั่วโลกจะหายไป รัฐบาลและกองทัพไทยควรเตรียมให้พร้อมมากๆความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรเป็นหมู่บ้านเล็กๆของอาณาจักรสยาม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าตามที่ได้อ่าน มาราชอาณาจักรลาวและราชอาณาจักรเขมรมักอยู่ในสถานะ สองหัวเมืองเอ้ย สองแว่นฟ้า ส่งเครื่องราชบรรณาการให้ทั้งสยามและยวนเนื่องจาก ภายในราชอาณาจักรมักแบ่งพื้นที่การปกครองของลาวจะมีหลวงพระบางและจำปาสักที่นิยมสยามแต่เวียงจันทร์มักนิยมยวนส่วนเขมร อยากปลดแอกจากสยาม เลยหันหัวไปทางยวนบ้างบางคราวแต่พอโดนกดขี่เยอะๆก็หันมาทางสยามพอฝรั่งมาก็หันไปหาฝรั่งเป็นนกสองหัวโดยแท้คบไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขมรไม่ใช่บางส่วนแต่เป็นทั้งหมดที่เป็นของไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่รอดมันทำคลิปมาแล้วว่าของปลอมไทยไม่มีอาณาจักรสยามมีแต่อาณาจักรเขมร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขนาดว่าเหลือเท่าปัจจุบันความเป็นอยู่และการพัฒนายังไม่ทั่วถึงยังมีพื้นที่ทุรกันดารแต่ยังไงก็คือความสามารถของบรรพบุรุษไทย และอดีตบุรพมหากษัตริย์ที่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินส่วนใหญ่อันมีค่าเอาไว้ได้ พวกเราลูกหลานเหลนโหลนก็ต้องรู้จักสืบสานรักษา และต่อยอดให้ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทยยังดำรงอยู่ต่อไปใครจะเคลมช่างหัวมันของปลอมก็คือของปลอม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ยุคตามพรลิงก่อนยุคขอมกว้างกว่านี้อีก เป็นสหราชอาณาจักรดูแผนของ DNA สังเกตสีน้ำเงิน จุดร่วมเดียวกันของคนสยามคือสีน้ำเงิน คนอาเซียนส่วนมาก จีนใต้อินเดียตะวันออก ไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นมี DNA ของสยามผสมอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า DNA อื่น ภาษาพื้นฐานของสยามเช่นกินมาเลเซียใช้มากันฟิลิปปินส์ใช้คำว่ากูมาอิน ออกเสียงคล้ายกัน ความหมายเดียวกันปัจจุบันภาษามาเลได้รับอิทธิพลจากภาษาอาหรับ 70% ครับท่านผู้ชมก็พอหอมปากหอมคอนะครับ หลังจากดูแผนที่ จักรวรรดิสยามท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไร กว้างกว่าสมัยร.5 อีก ก็นี่คือความสามารถของบรรพบุรุษไทย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.